วันนี้เราไปเที่ยวงาน PET EXPO Championship สองพันยี่สิบสาม มาค่ะ จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ สิบถึงสิบสาม สิงหาคมนี้นะคะ ยังเหลือเวลาอีก สาม วันนะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ เดี๋ยวสังเกตดูนะคะว่าคุณพาเพลินของพวกเราเนี่ยจะแวะเกือบทุกบูธเลยค่ะ แวะทักทายพี่ๆเขาแบบตลอดทางเลยค่ะ ในงานมีสินค้าและบริการจากแบรนด์ชั้นนำกว่า สามร้อย บูธเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นของแถมอีกมากมายเลยค่ะ เพียบเพียบเพียบบอกเลยค่ะ ทาสหมาทาสแมวแบบแม่โอไม่ควรพลาดงานนี้นะคะ เพราะมีสินค้าจากแบรนด์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ให้เราช็อปให้ลูกรักสี่ขาค่ะ คือแบบแม่โออะโดนไปเยอะบอกเลยค่ะวันนี้ <laughs> อันนี้ถ่ายสติกเกอร์ ทุลักทุเลมากๆ นี่นี่นี่พาเพลินได้เจอเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนรุ่นน้อง เห็นไหมคะ มีความดมกันใหญ่ทักทายกัน น่ารักมากๆค่ะ เอาล่ะ แม่โอจะพาทุกคนไปตกแล้วนะคะ <laughs> มาให้ได้นะ อย่าพลาดนะจริงๆทุกคน คือแบบว่าสินค้าต่างๆ บูธต่างๆ เยอะแยะมาก มีให้ลูกรักตรวจสุขภาพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี มีกิจกรรมให้เจ้าของแล้วก็น้องหมาเนี่ยได้ร่วมสนุกกัน แล้วก็มีของรางวัลด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็มีกิจกรรมกันเนาะ พาเพลินของเราเนี่ยไม่ได้ทักทายแค่เฉพาะพี่ๆที่มางานในงานหรือพี่ๆที่ขายของนะคะ แม้กระทั่งน้องหมาที่มาในงานเนี่ยพาเพลินก็จะทักทายทุกตัวหมดเลยค่ะ นี่นี่เลยค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ช็อปสินค้าแล้วก็มาแลกของรางวัลกันตรงนี้นะ จุดตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้พาเพลินคุ้นเคยกับพี่ๆที่เคาน์เตอร์มาก สวัสดีทักทายแบบหลายรอบแล้วค่ะ <laughs> แล้วอีกจุดหนึ่งตรงนี้ค่ะ เขามีให้บริการรถเข็นน้องหมาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีรถเข็นเนาะ ก็มาใช้บริการตรงนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งหมาเล็กหมาใหญ่ค่ะ เลือกสีสันได้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ช็อปต่อไม่รอแล้ว ตอนนี้แม่โอก็ซื้อของนะคะ ซื้อยาเห็บหมัดให้คุณพาเพลิน แล้วก็คุณกาแฟค่ะ ส่วนลูกสาวแม่โอนะเหรอ นุ่นนุ่นไถขนมพี่ๆที่บูธสินค้าค่ะ ช็อปแล้วก็ไม่ต้องขนกลับเองนะคะ มีบริการขนส่งพร้อมส่วนลดพิเศษโดย Lalamove ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วค่ะ แล้วก็ยังไงผิดทางนั่นไงเห็นไหม จะกลับไปไหนไม่รู้ ทางออกทางนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันอีกครั้งในวันที่ สิบสาม นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม นี้นะคะ เจอกันนะ บ๊ายบาย